หนึ่งสองสาม สวัสดีครับบ่าว จักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนูแซ่ปลาครับผมนี่ครับผมที่เด็ดขอนแก่นครับผม แซ่เองครับผมเฮ็ด สุกแน่บ่สุกแน่ครับผมมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื้อปลานะครับแล้วก็มาปรุงเครื่องครับผมลวกกับน้ำต้มนี่นะครับ มีผสมทอดน้ำนะครับแม่บ้านเฮ็ดมานะครับมาครับแซ่บๆเหมือนกัน กับข้าวเหนียวข้าวไหม้ร้อนๆ
ต้มปลาน้ำคือหน่อยเลย
โอ้ยเอากินเน้นๆเนาะ
มันมีน้ำที่สด
อื้อหือ แซ่บ
มาน้ำหน่อยหลายไปเลย
อื้อหือ นัวหรือว่าน้ำ
ไปได้มาได้ใดก็สูตร
สูตรนี่ มาจากอุบล แช่ป่า
อืม
กับพี่ลูกโดดมั้ง
แบบมันจม ตั้งข้าคอ เศร้ากินซอยจุละติ
กินรู้ มันเฮ็ดแช่ป่าก่อน
ไม่ได้กินต้มปลากันนะ
เปลี่ยนเป็นปลาน้ำ
มันจะเบียร์ดิ
แซ่บอยู่ อันนี้เป็นตะเนื้อนะครับดอกตะเนื้อมาหั่นครับเป็นชิ้นมาแช่
เอาผสม
น่าจะมาใส่หัวปลาเนี่ย ไม่ใช่หัวปลา บริเหตุวิธีทำให้เบิ่งครับมื้อนี้
หนาวหลาย กินได้บ่
พอเฝ้า มาจากตลาด
ได้เขียไงไม่ได้ได้ก็มือเลย
เดี๋ยวให้ คือสาวทั้งเขาต้นกวาง ร้านผัก
มีพี่น้องขายผัก
อืม
ไม่ได้กินฟรี น้ำหน่วยแกแล้วสีเรียกให้โลด เออ หวาน จิ้มก่อนเป็นหยังก็ แซ่ปาก
แช่ป่า ครับ ไม่ค่อยได้เฮ็ดกินครับเมนูนี้ เป็นปลาข้อก็เฮ็ดได้นะครับเป็นปลาข้อปลานิ่น
เที่ยงน้ำจบ เบิ่งกันนะ พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ เฮงมัวอยู่ น้ำหน่อย เอาข้าวมาให้กับปั้น
ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่
อืม บักเขือ หวานหวาน
ทุนได้กินฮอดต้มหัวปลา เดี๋ยวทดน้ำบ่ น้ำบ่ใส่หลาย โอ้
น้ำน้อย
เน้นๆเลย แซ่บ อืม อุณหภูมิตอนนี้ สิบสององศา
ไปตลาดเมื่อเช้านี้ว่ามันโอ้
หนาวสุดในรอบครั้งแรกเลยครับในปีนี้นะครับหนาวสุดมื้อนี้ อยู่ตลาดสิบเอ็ดองศา
อืม หวานหวาน
กรอบดีต้องเสียง
หวาน
ต้มหัวปลา
อืม
<laughs> ตกแล้ว
ท้องมันกันน่ะ
ท้องมัน
เออ ไม่กินเนี่ยท้องมัน มันมันแบบ
เดี๋ยวมีอันชิ้น
หัวมันกันน่ะ
นัวดีเนาะ ท้องมัน
ก็ว่าปลานี่แซ่บที่สุดคือท้องมัน ยามมันเกิด
ปลานิลตัวหนึ่งหลายๆเลย
บ้านเห็นหยังก็ บ้านจุ่ม จุ่มไปหน่อยหนึงเหมือนมะลาบ
มีสองเมนู แซ่ปลานี่ก็คือเอาน้ำต้มมาลวกนะครับลวกกับปลาที่เขาหั่น แล้วมาปรุงเครื่องครับผม มันจะเพิ่มความนัว ของน้ำต้มเข้าไปในเนื้อปลามันจะแซ่บครับผม
แม่ให้ตัวเราอัน แดดออกแล้วมาเช้าหนาวเลย
ปลานิล เอฟซีทั้งเขาต้นกวาง สั่งเฮ็ดแบบใดก็ได้สั่งให้แซ่ให้ คั่วให้คาแบบเผาแบบหยังได้เบิด มื้อนี้สั่งแบบเป็น แยกเป็นเนื้อ กับหัว แวะซื้อได้ครับผมอยู่ตลาดเขาต้นกวางมีร้านเดียว ปลาสดทุกมื้อ
มันขายปลายัง
ปลานิล
ยังเหรอ
มันสิเอาแบบ ตายบ่ตายก็ได้ครับผม กินข้าวร้ายมื้อนี้หิว มันแซ่บ
ข้าวหมดติ๊บนึงอ่ะ
เขาไปแล้ว
บ่มัน หิวแห้งหลายเลย โง่ยเอา สูตรมันมากินก่อน นึ่งข้าวบ่ทันสุก หิวแห้ง
เรือปั่น
ย่างปลา
ผสมมาสู่กับ ปลาลาบปลาแซ่บ่ได้แล้ว มันแซ่บกว่า
มันได้ทอดแล้วได้ทอดนี่ ไปกินมาสวยก็ได้ตัว
แซ่บเนาะ ส่วนคำไงหรอ
อิ่มละ
จนว่า
เปล่าไหลมาหันนี้บุ๊บบุ๊บ กล้าลงแล้วมันอิ่มอยู่นะ เบิ่งหัวปลา แซ่บอยู่ต้มแบบนี้
เหมือนต้มยำเลยต้มแบบน้ำปลาร้านัวๆ เอาเจียวน้ำมันมาใส่ใส่กับตัวนี้ มาลวก โอ้สุดยอด รสพอดีเขาเบิดติ๊บหนึ่ง <laughs> เอา
กินก็กินแน่
ตายถึงแซ่บ น้ำกินอะไรก็กิน
มันก็กินหลายโพดเขาบอกได้เนาะ
กินไปเลยห้องเงินกันวันๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผมเป็นแซ่ปลานะครับเนื้อปลานิ่นนะครับแยกออกจากหัวแล้วมาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้น เราก็ไปลวกกับน้ำต้มปลานะครับแล้วมาปรุงเครื่องลาบครับผม เดี๋ยวมีเวลานะครับคลิปหน้าจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับวิธีเฮ็ดนะครับ มื้อนี้บ่มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งมาแต่ตลาดสวยๆครับผมมาเฮ็ดเลยครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวตีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ